สตราปูจับสกวากุนัสลาสปูตินนะนะไอ หวัสดีวัยรุ่นอเมริกาหวัสดีวัยรุ่นดูไบหวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch สามจุดศูนย์จุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ อ่าเขาก็มีอัปเดตมาใหม่เลยนะครับ ล่าสุดเลยนะฮะท่านผู้ชมก็ มีในส่วนของภาพสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ด่านใหม่นะท่านผู้ชมนะ ด่านใหม่มันก็ด่านเก่าแหละ คนดูเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า ด่านเก่าแต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นด่านหิมะนะเออคนดูนะ แล้วก็ภาพสวยขึ้นนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของอ่าการปรับอ่าพวก gear up อะไรอย่างนี้นะครับ reset ใหม่หมดเลยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มีการจัดเรียงปืนให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ภาพสวยขึ้นกว่าเดิมเนาะฮะ ก็ล่อก็ตึงเออสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปโหลดนะครับ ก็ไปโหลดมาได้นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายท้ายคลิปเนาะอืม แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเกมนี้นะครับเขาประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับ โดยประมาณวันที่เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่วันที่ดิประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ นะท่านผู้ชมนะ เดือนมีนาคมถึงมิถุนายนปีหน้านะครับอืมยังไงก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้ก็ไปหาโหลดกันมาได้เด้อคนดูเด้อเออไปลงทะบงทะบุงทะเบียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับคนดูนะ โค้ดล่อโค้ดตรึงมาว่ะคนดูเราจะมาเล่นแบบ no god no ตรึงกันเลยดีกว่ายูฮู Yeah very good bro เอาว่ะเอาว่ะตราปูจับ รอลงรอลงฮะ อันนี้ผมก็เล่นบน iPhone สาม Pro Max นะท่านผู้ชม กูตรี เย่รอมานะครับคนดู มาแล้วว่ามาแล้วว่า เว้ยภาพแม่งสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ย ชอบจริงๆเลยนะ ภาพแบบนี้แนวนี้แนวนี้นี่นะบักอะ ร่วงครับ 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 สวย ไปหวันดีน้อง ไปหวันดีน้อง นี่เลยครับก่อแตกเฮ้ย เกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้วนะไอ้หนุ่ม เฮ้ย นี่เลยครับ อุ้ย นี่เลยครับ อุ้ย นี่เลยครับ อุ้ย อืม ไม่โหดเลยนะฮ่าไม่โหดเลยนะ มาแล้วว่าคนดู ตราปูจับสกว่าปุนนับสตาสปูตินนั่นแน่ไอ เตรียมตัวลงฮะคนดู อันนี้พี่ก็เติมตัวเขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวเดียโบนะ ตัวเดียโบ ตัวแองเจิลนะแองเจิลนะในเกมเดียโบนะครับมา เย้ เติมมาหาลอย มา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 เตรียมโดดครับ เตรียมโดด นี่ด่านใหม่ที่บอก มันไม่เชิงเป็นด่านใหม่นะครับ มันเป็นแบบหิมะตกก็เฉยนะฮะท่านผู้ชม เออ อ้าวนี่เป็น feel หิมะตกเลยนะครับ Last Christmas I'm take you my heart body put the Wednesday and give me away kiss me เฮ้ย อ่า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  เดินหล่อนเดินหล่อนเนี่ยคนดู สวยครับปืนโนตึงโนก๊อตเฮ้ย ไม่โดนไม่โดนต้องไปต้องไปยิงมันใกล้ๆ ไปคนดู บูทไปเลยครับ เฮ้ยมันกำลังเปิดบวกกันอยู่ตรงนั้น มาแล้วจ้า เอาดิเก็บสอง ร้อยไก่ เฮ้ย เอาดิเอาดิสวยตุยี่ครับน้อง โหลดกระสุนก่อนเลยฮะอุ้ยมีตัวมาตีตัวมาเฮ้ยทำไมแถวนี้มันยิงกันเดือดจังวะ เอาดิเอาดิ สวยโคตึงโคตึง ใครบอกว่าพี่โคไม่ตึง ใครบอกพี่โคกไม่ตึง ปิด auto-tune สักที ทีนะเพื่อนทูพี ยู มาว่ามาว่าโหลดกระสุนกันครับ reload man เย้ โอ้ sniper สวยฮะ drop เว้ย airdrop อยู่นี่โอเคไปเอา airdrop ก่อน วิ่งฮะ มาว่ามาว่ามันมีคนมาแถวนี้หรือเปล่ารอดูนะครับ รอย่ำกระหม่อมมันแถวนี้แหละ สวยเก็บของแป๊บ นี่มันต้องอันนี้ย่า ต้องซามูไรโนตรึงพี่อืมแวงแวงอย่างเงี้ยล่ะ มาดิมาดิตามหาก่อนนะครับตอนนี้ วงอยู่ไหนนะวงอ๋อวงอยู่กับเราโอเค อ่า อย่าให้อย่าให้พี่เกิดนะ อย่าเกิดแต่เปิดผิดคนนะไม่เอานะอย่างนั้นน่ะ บูทฮะ โคตรหล่อโคตรตรึง สไลด์ไปจ้า อยากให้มันมีมุมมองบุคคลที่สามเนาะท่านผู้ชมเนาะบางคนแบบสุ่มได้มุมมองบุคคลที่สามมานะฮะท่านผู้ชม อันนั้นก็โกงพูด เฮ้ย ที เอ คิว อ่ะ มาดิมาดิ ซับโดดนะบอกก่อน เย้ ไปไหนกันหมดว่ะ อืม เงียบกริบเลยนะแถวนี้เนี่ย โดดฮะโดดหยองหยองก่อน เอ้ยไม่มีใครอยู่จริงๆมาแถวนี้ เฮ้อ จะกระหายไปไหนหมด บูทเลยฮะ เงียบกรีบเงียบกรีบ สไลด์มาก่อนโอ้ไม่มีเลยเนี่ยไม่มีใครมาเลยอะ <laughs> แถวนี้เกินไป สไลด์จ้าเปิดประตูเข้าไปครับเก็บของแถวนี้ก่อน The enemy down เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน นี่มีคนอยู่แถวนี้นะชัวร์ร้อยเปอร์ Merry Christmas I'm taking you my heart สไลด์ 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 โอ้ไม่มีใครอยู่จริงๆนะนี่แถวนี้นะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับน้องๆพี่ไม่อยากจะเชื่อ อายบออยากเสือสายตา ไม่มีจริง <laughs> ไม่มีจริงๆนะนี่ไปไหนกันหมดนี่หือ อะไรวะ บูทก่อนเลยครับ เงียบกริบเลยอ่ะ น้องๆ ไป ไม่ค่อยได้อยู่ในวงนะท่านผู้ชมนะมันเลยแบบว่าไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะ ไอ้บอยอยากเสือสายตา อันนี้ผมมาลงแบบคนเดียวนะฮะไม่ได้แบบว่ามาเล่นทีมสี่นะครับเล่นแบบเล่นแบบโซโล่นะโซโล่เฮ้ย เอาดิเอาดิโคตรตึง โคตรตึงเลยครับพี่ ตึงจะจัดเลยฮะฟลู อันนี้เป็นปืนเดียโบนะที่ผมเติมมานะมันได้มันได้ skin พอดีนะครับ โอเค เก็บสะสมกระสุน กระสุนกระสุนผมนี่น่าจะตันนะอุ๊ย สวย ไปหาซื้อของแถวนี้ก่อนวู้ อืมบูทเลยครับ อะไรครับสวยเอาดาบไปฟันไปโจโจแจ๊ตุ่มโปร อืมอืม เอาว่ะว่ะ เฮ้ย สับเลยดิสวย สับสับสับ <laughs> อะไรวะ ซื้อของก่อนคนดู Buy Station ซื้ออะไรดี หน้ากากอันหนึ่ง ยู เอ วี อันหนึ่งแล้วกัน โอเค Bomb Strike ด้วย เอาให้หมดครับ อ้าว แม่งเอ้ย มันซื้อได้ทีละอันนี่ว่ากูซื้อมาตั้งหลายอันทำไมเนี่ย <laughs> เหมือนจะฮิก มาเดี๋ยวใกล้วงละ วงเราเริ่มนั้นละ คนดูนะ เราเริ่มอยู่ท้ายวง บูทก่อนเลยจ้า อืมอืมอืมโชว์ดาบ โชว์ดาบ อ่า เจอแล้วหนึ่งตัว สวยแม่งไม่แตกอีก นัดเดียวไม่อยู่ต้องใช้ดาบคนดู หุยหุยหุยหลังมาหลังมา นั่นไง นั่นไง อืม ชัวชัวสวยครับพี่ สวยครับพี่ สวบสวบสวบ <laughs> ดาบล้วนๆอุ้ย โรสุนะ มันวนมันวนมันวน สวบสวบสวบ โคตรโหด มันมีอีกตัวว่ะคุณดู มันมันเยอะจังวะ สวยดาวดาวดาว ไอ้ตายเลยนี่มาไม่ดาวดอก <laughs> มันกลับดาวต้องพูดอย่างงี้ เย้ไอ้บอยอยากเสือสายตา พี่โคแม่งโหดเกินไปไหมอ่ะขอเล่นบน iPhone สาม Pro Max เนี่ยโหดเกิน ปกติพี่จะไม่เล่นบน iPhone นะคนดูนี่พี่มาลองให้ดูเฉยๆนะครับ พูดง่ายคือช่วงนี้ Android แม่งแลกไอ้สัส <laughs> เลยย้ายมาเล่นบน iPhone อ้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกระยะไกลหุย มาอีกตัวหนึ่ง อุ้ยเกือบตายแม่งเลยหัวใจเต้นตุบๆ โอ้ยไม่ตายวะ เกินพี่ สวยโคตรตึงอ้าวยังยังไม่ชนะอีกเหรอ โคตรตึงโคตรเปรี้ยโคตรอันตรายเลยพี่ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลย ไม่ได้ดึงแต่มันตึงเองนะครับน้องๆ เฮ้ย อ้าวอยู่ไหนกันหมดเนาะ อืม ผมว่ามันน่าจะเริ่มเหลือแต่คนแล้วนะตอนนี้ โอเค เฮ้ย สวย โคตรหล่อเฮ้ย พี่โคกแม่งเก่งจัดๆเลยอะเก่งชิวๆเป็นสิวได้ไงอะดูดิดูดิได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ โอ้โหสองหมื่นกว่าคนดูแล้วว่าพี่แม่งอัพรัวๆนะฮะ อัพรัวอัพจัดๆเลยอะเออโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Call of Duty Warzone Mobile นะครับใน patch สองจุดเอ่อไม่ใช่สองนี่ สามจุดศูนย์จุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะเออยังไงก็ไปโหลดมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเออลืมบอกนะครับมันจะเปิดทางการนะครับก็ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมนะมีนาคมถึงมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสามนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะฮะอยากโหลดมาเล่นก่อนนะครับก่อนที่จะไปเปิดรอมาเล่นอย่างเป็นทางการแล้วก็วิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปทำตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรหล่อโคตรตรึงอะพี่